พงบ่เข้าใจว่ากดไลค์กดไลค์เนี่ยมันกดอย่างใดเนี่ยตั้งแต่มาดูลุงมงคลนี่นะบ่เคยกดอย่างสักอย่างเลยมงคลเอ้ยนะครับนะจ้างก็กดข้ามโฆษณาเต้าอันนะเจ้านะครับอืมตายแล้วล่ะครับนะมันกดไลค์กดไลค์เนี่ยมันไปกดตัดใดหั่นน่ะ <coughs> นะก็ข้าเจ้าถึงบ่กดไลค์ให้ลุงมงคลนะอยากให้ลุงมงคลอยู่ต่อนะบ่ต้องไล่นะครับกดไลค์ให้ลุงมงคลนะครับนะ คือกดที่หัวนิ้วโป้งมันขึ้นนะเข้าใจไหม นะครับ มือจิ้มไปให้มันเป็นสีดำสีน้ำเงินนะครับนะเออ นะครับนะ ไอ้ที่จะกดข้ามโฆษณานี่เก่งจังเลยนะครับนะ กดนึกแล้วนะครับอ๋อ นะครับกดนึกแล้วบอกนึกว่าบักกดฮือนี่นะครับนะ กดฮือแล้วเจ้านะครับพระแพงนะโอ้นึกว่ากดแบบจ้างนี่ต้องอธิบายให้ นะครับโลเน่ามาแล้วนะครับคนเดินทางลุงลุงลุงผมเล่นนะครับนะลุงขานะครับพี่ชาบูนะครับหลับน้ำลายยืดเลยค่ะอ้าวชาบูหลับอีกแล้วนะครับเนี่ยอู้นะครับจะบ้าตายนะครับนะ โอ้ยนะครับน้ำลายยืดเลยเหรอตายนะครับนะเอ้ย นะครับวันหลังก็ต้องหานะครับเอาเอาอะไรนะ เอาถ้วยมาไว้ข้างล่างเลยนะครับเวลานั่งเอาถ้วยตวงอย่างนี้นะครับนะ ชกเลยลุงนะครับวิภานะครับเดี๋ยวก็ต่อยเลยนะครับมายาชาแนลนะครับเสียดายกดไลค์ได้แค่ครั้งเดียวนะครับว่า คนไกลบ้านชาแนลกดแล้วนะอย่ากดกดไล่เด้อนะครับนะ เออ เจ้าสิอย่ากดไล่เด้อนะครับนะอย่ากดไล่ต้องกดไลค์นะครับนะกดมืออย่างนี้อย่างนี้นะ นะครับแข็งแรงด้วยกับลูกเมียด้วยไอ้มงคลนะครับนะนะครับคนไกลบ้านชาแนลคุณวิภา นะ <coughs> อาชูชิสวัสดีค่ะนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับมันจะห้าทุ่มแล้วนะครับนะเสียงดังฟังชัดนะครับช่วงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับ อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วก็เริ่มชักจะนะครับไม่พลาดนะครับเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งนะครับไม่กี่นาทีข้างหน้านี้คงจะล่วงลงมาแล้วนะครับลงไปพักสองนาทีนะครับเนาะคุณพงศารยุติธรรมยังไม่ตัดสินครับลุงมงคลนะครับอืมนะครับป๋าตลกดีค่ะกดไลค์ให้แล้วนะนะครับบุญยศ เออเออน่ะนะยุงอ่ะขนาดมันเกาะขนาดนะขมันขนาดมันเกาะเก้าอี้นะลุงมงคลนะตบนะไส้ไหลเลยนะครับโหดไหมล่ะนะครับยุงนะครับ เออนะครับ น่ะมันมากัดเก้าอี้ลุงมงคลก็ไม่ยอมนะเมื่อกี้ลุงมงคลเล็งนะครับเออ นะครับโอ้นั่นเก้าอี้ตัวนี้นะเขายุงจะมากัดได้ยังไงลุงมงคลตบเมื่อกี้ไส้ไหลเลยนะครับชอบสมน้ำหน้านะครับไอ้ยุงบ้านะครับลุงยมงคลตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนะยังไม่เห็นลงสักทีนะครับไม่เป็นไรลุงอย่าเพิ่งลงนะนะครับอยู่เลยไม่กล้าเพิ่งเที่ยงเองค่ะลุงโหดมากนะครับเออเออนะไส้ไหลเลยนะชูชีไหลกุยเลือดไหลกุยกุยเลยเนี่ยดูดินะครับไม่ได้กดไม่ได้กัดลุงมงคลนะนี่เครียดกัดเก้าอี้นะครับกัดเก้าอี้ที่ลุงมงคลนั่งเนี่ยนะดูสินะครับใจร้ายมากนะครับเออนี่ขนาดกัดเก้าอี้นะแน่ดูเนี่ยนะความนักเลงเก่าของลุงมงคลขนาดไหนอ้าวนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับความเป็นนักเลงอ่ะนะนะครับมันเห็นอะไรขัดหูขัดตาแม่งต่อยหมดเลยนะครับ เห็นนะครับ มันไส้นะจะพึ่งลงเว้ยนะครับแม่วิไลบางมนธรรมวงศานะครับนออัวอ่ะอ่ะอิวนะครับนะอาโตแต่โตว่าดังมาถึงไอ้จังไห้เลยลุงนะพระแพง นะ อืมเจ้าของเก้าอี้คงดีใจเนาะนะครับ <laughs> ว่า แล้วก็จูจีสองพันนะครับแน่นอนสินะครับอืมก็นะก็โอ้ยชูชีรู้ได้ยังไงอ่ะตอนได้เก้าอี้มาใหม่ๆชูชีหายไปนะแอบดูหรือเปล่า <laughs> นะครับว่าอ่าอ่าอิ้วนะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับนะ จะขอลง อ่าแค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ